อ่ะมากันที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้างโมเมนต์นี้ต้องบอกว่าโอ้โหคุณพ่อเขาเต็มที่มากๆนะฮะ
เต็มที่มากสุดพลังมากนะครับ Family Man มากเลยเนี่ยฮะอ่ะไปฟังคุณแม่ลูกสองเขาเล่ากันหน่อยดีกว่าก้อยรัชวินนะครับเมื่อวานนี้พาลูกชายคนโตน้องทะเลเนี่ยไปร่วมงานนิทรรศการนะครับ Immersive Disney Animation นะครับเพื่อร่วมฉลองโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีดิสนีย์นี่แหละ พร้อมกับได้สัมภาษณ์ถึงชีวิตครอบครัวหลังจากย้ายไปอยู่ที่ภูเก็ตด้วยนะครับว่าตอนนี้แม้จะอยู่ภูเก็ตเป็นหลักแต่พี่ตูนเนี่ยก็ยังต้องทำงานแล้วก็เดินสายเล่นคอนเสิร์ตในกรุงเทพอยู่นะครับแล้วก็ไปตามต่างจังหวัดด้วย ซึ่งหลังเล่นคอนเสิร์ตเสร็จเนี่ยเขาก็จะจองตั๋วเครื่องบิน flight เช้าสุด เพื่อบินกลับมาที่ภูเก็ตแล้วก็ไปส่งลูกตามโรงเรียนนี่แหละ ทุกวันนี้ก็เรียกว่าพี่ตูนขึ้นเครื่องบินมากกว่านั่งรถอีกนะฮะส่วนค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่มากขึ้นเขาก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหานะเพราะว่าอยากจะทำเพื่อลูกแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยด้วยเพราะว่าเหมือนได้กลับมาเติมพลังที่บ้านแล้วกลับไปทำงานใหม่ ซึ่งพี่ตูนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากพลาดโมเมนต์ที่จะได้ไปส่งลูกที่โรงเรียน
อืม
อยากจะกลับมาขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนทุกเช้าได้จุ๊บลูกได้กอดลูกก่อนไปโรงเรียนแค่นั้นเขาก็มีความสุข happy แล้ว
ยอมนะอันนี้คือยอมจริงๆพี่ตูนต้องแบบ
เออยอมใจ
เล่นคอนเสิร์ตแล้วปกติคอนเสิร์ตล็อกขึ้นก็ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอ่ะแล้วตื่นเช้า
เอ อ ก็ไป standby เลยจ้า
ตื่นเช้าเพื่อไป
standby สนามบิน
คือต้องเขาต้องไปพักแถวสนามบินแน่นอนอ่ะเอาทรงละ
ใช่ก้อยเองเนี่ยก็ยอมรับว่าก็เป็นห่วงสามีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขามีเวลาพักผ่อนน้อยมากก็อยากให้เขาเนี่ยมีเวลาพักผ่อนเยอะขึ้นแต่เขาเป็นมนุษย์พ่อนะที่อยากจะทำกิจกรรมกับลูกตลอดเวลาส่วนเรื่องบ้านพี่ตูนที่กรุงเทพก็ยังประกาศขายอยู่เหมือนเดิมเพราะว่ายังไม่ได้คิดจะย้ายกลับมาอยู่กรุงเทพแต่หากมากรุงเทพก็จะมาอยู่บ้านคุณแม่ของก้อยไปก่อนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่หลานจะได้มีเวลาอยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายด้วยก็คิดว่าแบบนี้มันลงตัวที่สุดแล้วสำหรับชีวิตครอบครัวนะครับส่วนลูกสาวคนเล็กน้องเวลาตอนนี้กำลังจะห้าเดือนแล้วเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายมากก้อยบอกรู้สึกโชคดีถามว่าลูกๆรู้หรือยังว่าพ่อเป็นนักร้องส่วนแม่เนี่ยเป็นนางเอกดังนะฮะก้อยก็บอกว่ายังไม่ได้บอกลูกเลยว่าแม่ทำงานอะไรแต่ตอนนี้น้องทะเลก็รู้ว่าพ่อเป็นนักร้องวงบอดี้สแลมแล้วนะเคยเปิด
อืม
เอ็ม วี เพลงพ่อเขาให้เขาดูแล้วก็เคยพาเขาไปดูคอนเสิร์ตที่พ่อเขาเล่นด้วยน้องทะเลก็บอกว่าชอบเพลงปรากฏการณ์ผีเสื้อของพ่อเออส่วนล่าสุดที่พี่ตูนเนี่ยบอกว่าน้ำตาจะไหลหลังเห็นลูกชายเรียกพ่อตอนเห็นพ่อออกทีวีเนี่ยก้อยเองก็บอกว่าเป็นคนส่งคลิปนี้พี่ตูนดูเองแหละซึ่งพอเขาเห็นเนี่ยเขาก็กดส่งข้อความบอกเลยว่าอยากจะร้องไห้โอ้เอาไปฟังเสียงก้อยกันหน่อยฮะ
เอ่อขึ้นเครื่องบินเยอะกว่านั่งรถ <laughs> เราอยู่เราอยู่ภูเก็ตเป็นหลัก แล้วก็เหมือนพี่ตูนก็ยังทำงานเอ่อเล่นคอนเสิร์ตที่ที่กรุงเทพโอเคพี่ตูนก็ยังต้องมาเล่นคอนเสิร์ตจากทั่วประเทศเขาก็เลยต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตก็คือจะต้องเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อนั่งเครื่องบินมาที่มาทำงานเสร็จแล้วก็จะจอง flight ที่เช้าที่สุดเพื่อที่จะบินกลับไปหาลูกที่ภูเก็ตแล้วบางทีสมมุติว่าแบบเป็น route ภาคเหนืออย่างเงี้ย เอ่อวันหนึ่งเล่นลำปางแล้วพักหนึ่งวันแล้วอีกวันหนึ่งเล่นเชียงใหม่ เขาก็เลือกที่จะเล่นลำปางเสร็จแล้วกลับมาหาลูกที่ภูเก็ตแล้วอีกวันหนึ่งบินกลับไปเชียงใหม่ต่อคือ
ค่าตัวคุ้มใช่ไหมคะค่าตัวเครื่องบิน
สำหรับพี่ตูนอ่ะคือเพื่อลูกทำได้ทุกอย่างแล้วก็มันคุ้มสำหรับความเหนื่อยของเขาคือเขาเขามองว่าเนี่ยไม่ใช่ความเหนื่อยคือเขากลับบ้านมาเพื่อจะแบบมาชาร์จพลังมาเติมพลังแล้วก็กลับไปทำงาน
ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูง ตูนก็คือไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลย
เราก็ทำงานให้เยอะเข้าไว้นะคะ <laughs> ใช่ทุกวันนี้ก็คือเราก็ทำงานกันเพื่อครอบครัวแล้วก็จริงๆแล้วพี่ตูนหลายคนคิดว่าเฮ้ยย้ายไปอยู่ภูเก็ตแล้วไปมีครอบครัวแล้วงานจะลดลงไหมหรือพี่ตูนแบบจะแบบเล่นคอนเสิร์ตน้อยลงไหมไม่เลย รับฉ่ำเหมือนเดิม
การการการเดินทางมันลำบากกว่าตอน
<laughs> ใช่ใช่ ก็โชคดีที่ภูเก็ตอ่ะมันมีเอ่อ flight บินค่อนข้างเยอะใช่ค่ะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเผื่อเวลาเดินทางสักนิดนึงมากขึ้นแล้วก็อาจจะเพิ่มความถามว่าเหนื่อยไหมมันมันมันก็อาจจะเหนื่อยกว่ากว่าเดิมนิดหน่อยแต่ว่ามันทำได้เพื่อเพื่อเพื่อลูกเพื่อครอบครัว
แต่พี่ตูนก็คือจะไม่อยากพลาด moment ในการที่จะไปส่งลูกที่โรงเรียนทุกเช้าอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมความตั้งใจพี่
ใช่ค่ะความตั้งใจคือนางจะต้องบินกลับมาเพื่อที่จะขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียน
อันนี้คือเป็นอันนี้คือเป็นข้อตกลง
ตอนเช้า เขามีความสุขที่จะได้ขับรถพาลูกไปโรงเรียนตอนเช้าได้เห็นลูกได้ bye bye ลูกได้จุ๊บลูกก่อนไปได้กอดลูกก่อนไปแค่นั้นมีความสุขละ
พี่ก้อยห่วงเรื่องการการพักผ่อนของพี่ตูนไหมครับบางทีแบบว่าบินคอนเสิร์ตมาเลยแบบว่ายังไม่ได้นอนเออ
ห่วงห่วงห่วงมากค่ะจริงๆก็บอกเขาตลอดนะว่าแบบถ้ามีเวลาคือพ่อไม่ต้องห่วงเพราะว่าก้อยตอนนี้ก็คือรับบทแม่ full time หนึ่งใช่ไหมคือเราก็ดูแลลูกตลอดถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่เขาอยากจะพักก็อยากจะให้เขาได้แบบนอนพักยาวๆฉ่ำๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่เขาก็จะแบบหนึ่งวันที่ว่างของเขาเขาจะ plan แล้วว่าวันนี้จะพาลูกไปไหน คือจะเป็นมนุษย์พ่อที่แบบอยากจะทำกิจกรรมกับลูกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้บ้านที่กรุงเทพของบ้านพี่ตูนนะคะก็ประกาศขายอยู่ใช่เพราะว่าเราเราเราย้ายไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็คงไม่ได้ไม่ได้อยู่ตรงนี้
จะเปลี่ยนใจไหมอะเผื่อว่ามีโอกาสจะต้องกลับมาหรือน้องมาเรียนที่กรุงเทพ
เวลาขึ้นมาอยู่กรุงเทพเนี่ยจะมาอยู่บ้านบ้านคุณยายบ้านบ้านคุณแม่ก้อยซึ่งมันก็เป็นแบบ มันเป็นโอกาสดีที่ลูกเราจะได้อยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้มาเจอหลานแล้วเลยก็เลยคิดว่าเออแบบเนี้ยมันมันเป็นอะไรที่ลงตัวแล้ว
ก้อยก้อย
ครับ
อุ้มไหวปะ
ได้ได้
ก้อยก้อยพี่ถามหน่อยดิเขารู้หรือยังว่าแม่แม่เป็นนางเอกพ่อเป็น rockstar
สวัสดีครับ
จริงๆคือเขาไม่รู้เหรอแม่เป็นนางเอกพ่อเป็น rockstar
จะเล่นไมค์แล้วไม่
ทำไมอ่ะ
ก็ยังไม่ได้เล่าเรื่องว่าแบบแม่เป็นอะไรยังไงแต่ว่ากับคุณพ่อเนี่ยเขาจะเห็นเขาจะเห็นค่อนข้างเยอะกว่าเพราะว่าเหมือนเราเปิด เอ็ม วี ให้ดูว่าแบบเนี่ยพ่อร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เคยไปดูพ่อที่คอนเสิร์ตเขาก็จะรู้ว่าอ๋อคุณพ่อเป็นนักร้อง ทะเลวงวงคุณพ่อชื่อวงอะไรนะคะ วงคุณพ่อชื่ออะไรนะ
บอดี้สแลม
ว่าพูดดังๆพูดดังๆใช่
บอดี้สแลม
ทะเลชอบเพลงอะไรของพ่อนะครับ ชอบเพลงอะไรนะ
ปรากฏการณ์
ปรากฏการณ์
ร้องยังไงครับร้องยังไงครับ
ปรากฏการณ์ผีเสื้อ
ร้องไงครับให้ให้ฟังหน่อยว่าแบบลูกเรียกพ่อในทีวี
โอเคเมื่อคืนนี้ใช่ไหมครับทะเลเห็นพ่อออกทีวีใช่ไหมครับ ใช่ไหมใช่พ่อไหม ใช่ครับใช่เอาพูดดังๆเลยครับ ใช่ไหมครับอ๋อ พ่อเขาเห็นพ่อออกทีวีแล้วก็แบบ แม่แม่ก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะมาอยู่ในทีวีนะพอเขาเห็นเขาก็แบบพ่อพ่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็คงแบบงงว่าเอ้ยทำไมพ่อไปอยู่ในทีวีได้
พี่ตูนเซอร์ไพรส์ขนาดไหนคะ
ส่งมาหาก้อยพอเขาออกรายการสดเสร็จใช่ป่ะเขาก็ส่งมาแบบจะร้องไห้เลยอะไรอย่างเงี้ยโอเค อ่าได้เออ
กำลังใจพี่ตูนเนาะ
อืม
คือแบบคนเป็นพ่อเนาะ
Family Man
เราจะรักใครได้มากขนาดนี้นอกจาก